สวัสดีนะครับภูมินะครับจากช่องภูมิใจนำเสนอนะครับ วันนี้ขออนุญาตทำคลิปสั้นๆนะครับในช่วงกักตัวยุคโควิดนะครับผมโอเคก็อยากจะเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เน้นว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ อาจจะผิดก็ได้นะครับผมเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนการทำสีรถสักหนึ่งคันละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะเริ่มต้นคลิปนะครับผมขออนุญาตแบ่งประเภทการทำสีโดยแบ่งจากราคาแล้วกันนะครับ อันนี้คือแบ่งโดยตัวผมเองนะครับ ประเภทแรกเนี่ยคือการทำสีภายนอกแบบธรรมดาธรรมดานะครับ โดยราคาไม่เกินหมื่น ประเภทนี้จะเจอในรถที่เป็นรถแท็กซี่รถสาธารณะต่างๆนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตไม่ได้พูดถึงประเภทนี้นะครับ ประเภทที่ 2 คือการทำสีภายนอกนะครับ ประเภทที่3เนี่ยก็คือการทำสีภายนอกและภายในนะครับ และประเภทสุดท้ายคือการ restore นะครับ ราคาเนี่ยก็จะไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่ถูกจนถึงแพงเลย เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยทำเต็นท์รถยนต์มือ 2 ก็จะได้ทำรถเกือบแทบจะทุกประเภทนะครับ ทีนี้ก็จะแนะนำว่าการจะเตรียมตัวก่อนจะทำสีแบบเนี้ยเราควรจะต้องเตรียมตัวแบบไหนนะครับ ในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมโอเคเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ในการทำสีภายนอกละกันนะครับ ต้องแจ้งก่อนว่าถ้าใครสนใจทำสีภายนอกเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำว่าเป็นเฉพาะรถสีเดิมละกันนะครับ เป็นการปรับสภาพสีให้สวยงามนะครับ แต่เน้นว่าพยายามเป็นสีเดิมนะครับ และสิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือ ถ้าเรามีการทำสีรอบคันนะครับ ในส่วนของคิ้วรีดน้ำหลังคา ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าอายุเกิน 10 ปีขึ้นเนี่ยก็ควรจะแนะนำให้เปลี่ยนไปด้วยนะครับ การทำสีภายนอกเนี่ยโดยปกติราคาก็จะมีตั้งแต่ 15,000 เป็นต้นไปนะครับ จนถึง 30,000 40,000 50,000 นะแล้วแต่อู่แล้วแต่แลกเกอร์ที่ใช้แล้วแต่ประเภทสีที่ใช้ละกันนะครับผมทีนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนะครับหนึ่งคือโอเคแน่นอนหาอู่ใกล้บ้าน อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำสีแบบไหน คุณควรจะหาอู่ใกล้บ้านนะครับ เพื่อเป็นการไปมาหาสู่ดูความคืบหน้านะครับ2คือ เตรียมงบประมาณเผื่อฉุกเฉินนะครับ ยกตัวอย่าง สมมุติว่าเราทำสีตกลงกับทางอู่ไว้ 20,000 บาทนะครับ ให้เราเตรียมงบประมาณไว้สำรองอีกสัก10,000นะครับ ผมจะใช้เปอร์เซ็นต์นี้ตลอด อย่างเช่น สมมุติว่าผมตั้งเป้าทำสีไว้ 100,000 เราก็ต้องมีเงินสำรองไว้ 50,000นะครับ เพราะว่าการทำสีรถยนต์เนี่ยมันจะเจออะไรที่เราคาดไม่ถึงตลอดนะครับ ข้อที่3นะครับก็จะเป็นของเฉดสีนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีการเก็บสีรอบคันเนี่ยจริงๆอ่ะเราสามารถค้นหาเบอร์สีได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เอาเบอร์สีเนี้ยให้ทางอู่ทำการพ่นรอบคันได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าปัญหาจะเกิดทันที ถ้าเราเก็บสีเป็นบางชิ้นนะครับ อันนี้ต้องแจ้งทางอู่ว่าขอให้เขาเทียบสี นะครับ ฟังดีๆนะฮะ ขอให้เขาเทียบสีจากสีปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่เอาสีเบอร์นะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะเกิดเหตุการณ์รถสีหนึ่งจุดที่ทำสีจะเป็นอีกสีหนึ่งคือเราจะมองเห็นจากภายนอกชัดเจนมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมพิเศษเลยนะครับผมต่อเนื่องกันนะครับสำหรับการทำสีภายนอกและภายในนะครับสำหรับการทำสีภายนอกภายในเนี่ยผมก็จะมัดรวมไปเลยแล้วกันนะครับ อาจจะแบบบางคนอาจจะพ่นแค่ซอกนะครับ บางคนอาจจะพ่นในส่วนที่ตาเห็นนะครับ อันนี้คือแล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนเลย แต่ในที่นี้ผมขออนุญาตพูดเผื่อไว้เลยนะครับ การทำสีภายนอกภายในเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำสีเดิมนะครับ เน้นว่าทำสีเดิม ซึ่งผมมั่นใจว่าอาจจะมีไม่เยอะนะครับ ก็ให้เตรียมความพร้อมแบบการทำสีภายนอกปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไรที่เพื่อนๆกลับสีนะครับ อาทิเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดง เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเหลือง อะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมไว้เลย 1 แน่นอนแหละทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้หาเพิ่มเติมคือให้หาอู่ที่มี ห้องอบสีนะครับ อันนี้ผมเจอจากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ คือ Honda Jazz อ่ะ Honda Jazz เนี่ยถ้าไม่ได้อู่ที่มีห้องอบสีเนี่ย สีเนี่ยจะเพี้ยนแน่นอนถ้าเราใช้เบอร์ที่แบบแปลกๆนะครับ ไม่ใช่เบอร์ที่เป็นเบอร์ที่ใช้กันเป็นสากลนะครับ ข้อต่อมานะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการรื้อประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับ อันนี้ผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กลับสีนะครับ ไม่ว่าจะกลับแค่ซอกหรือกลับภายในทั้งหมดนะครับ แนะนำว่าให้รื้อภายในเองนะครับ เพราะผมมั่นใจว่าถ้าเจ้าของเป็นคนรื้อเองเนี่ย อาจจะได้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าให้ทางอู่รื้อนะครับ คือรื้อไปเลยใส่เบาะคนขับตัวเดียว แล้วขับไปหาอู่เลยนะครับ ผมว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทั้ง save งบประมาณในเรื่องของค่าแรงประกอบ ที่เราเป็นข้อตกลงระหว่างอู่กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ความเนี้ยบของงานจะดีกว่า เว้นแต่ว่าใครที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องการรื้อรถเลยเนี่ย ก็ผมแนะนำว่าให้หาคนที่ตรงสายนะครับเอายกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าเราขับHonda Jazz อ่ะ Honda Jazz รถสากลเนาะ ก็อาจจะหาอู่ที่เขาทำแจ๊สเนี่ยให้เขาช่วยรื้อให้หน่อยนะครับ ซึ่งค่าแรงเนี่ยผมมั่นใจว่าถูกและดีกว่าไปจ้างอู่สีที่เขาเป็น global อะฮะที่เขาสามารถรื้อได้ทั่วๆไปเนี่ยช่างทั่วๆไปเนี่ยมารื้อแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นทริคไว้นะครับ ข้อต่อมานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำสีภายนอกและภายในหรือกลับสีนะครับ พยายามหาแบบสีจริงแบบสีจริงคืออะไร อย่างเช่นสมมุตินะครับสมมุติผมขออนุญาตพูดแจ๊สละกันพอดีผมเพิ่งทำสีแจ๊สถ้าผมจะทำสีส้ม YR 585 เนี่ย จริง ๆ แล้วเบอร์สีเบอร์เนี้ยครับมีขายนะครับ แต่อาจจะหายากนิดหนึ่งนะครับ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ คือให้เราหาตัวอย่างสีจริง อาจจะไปหาตามเซียงกงอะไรต่างๆนะครับ หาฝาถังน้ำมัน หาชิ้นส่วน part ต่างๆ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ทางอู่เนี่ย เอาสีตัวนี้ไปเทียบนะครับ คือถามว่าสีเบอร์มีไหมมีนะครับ เพียงแต่ว่าปัจจัยต่างๆ เวลาเราพ่น เวลาเราขัดนะครับ สีพวกนี้มันจะชอบเพี้ยนนะครับ ก็เลยอยากจะให้เอาตัวเนี้ยไปเป็นตัวเทียบให้กับทางอู่ไว้นะครับ เพื่อป้องกันปัญหาการเพี้ยนแล้วมันจะเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงความหงุดหงิดระหว่างเรากับทางอู่นะครับ ทีนี้ข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับสำหรับเมื่อที่กลับสีนอกใน ผมบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะ อยากให้ทำการเปลี่ยนขอบยางใหม่ทั้งหมด และยกกระจกออกด้วยนะครับ อันนี้สำคัญสีจะทำดีและคงทนนานนะครับ เพื่อนๆต้องถอดกระจกออก บอกทางอู่เลยนะครับว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่าไหร่ก็ต้องทำนะครับ ถามว่าไม่ยกกระจกออกได้ไหมได้นะครับ เพียงแต่ว่าในระยะยาวๆนะครับ สีมันอาจจะล่อนจากมุมที่เราไม่ได้ถอดกระจกออกนะครับ คือมันจะล่อนเป็นชิ้นเป็นส่วนขึ้นมาเลยนะครับ ก็ให้เป็นทริคไว้นะครับ คือถ้าอยากจบแบบทีเดียวเนี่ย ก็ขอให้ยกกระจกออกแล้วก็ทำสีไปเลยนะครับผม โอเค ทีนี้เข้ามาในส่วนของเรื่องสุดท้ายนะครับ คือการทำสีแบบ restore นะครับ restore คืออะไรก็คือ build ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่งบประมาณของแต่ละท่านเลยนะครับ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวนี้อู่สมัยนี้ทำได้แทบจะเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าสมัยผมเล่นรถสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นอู่สีช่างเลิงระยองนะครับ ที่เขาเป็นคนทำแรกๆที่ทำ Honda นะฮะ แต่ว่าสมัยนี้คือมีเยอะละนะครับ ทีนี้เราจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงสำหรับการ restore หนึ่งคือแน่นอนตัวเงินอย่างที่ผมบอกไปนะครับ จะทำสีเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ให้สำรองเงินไว้อีก 50% เสมอนะครับ เพราะมันมักจะเจออะไรที่เราคาดไม่ถึง 2 คือการ restore เนี่ยเราควรจะต้องลอกสีเก่าออกทั้งหมดนะครับ จริงอยู่ว่าอาจจะมีอู่สีบางอู่แนะนำว่าพื้นสีเก่าพื้นเหล็กเก่าเกาะเหล็กเก่าเนี่ยมันคงทนกว่า แต่การ restore จริงแล้วผมมักจะเจอกับรถที่มีอายุนานแล้วนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า จนถึงป่านนี้มันควรจะต้องทำใหม่หมดได้แล้วนะครับ ต่อให้เหล็กเป็นขั้นเทพยังไงนะครับ ผมว่า 10 ปี 20 ปีเนี่ยมันก็หมดสภาพแล้วนะครับ ก็คือลอกไปถึงเหล็กแล้วทำใหม่หมดเลยนะครับ 3 คือเตรียมทำใจเรื่องของการปะผุตัวถังไว้เลยนะครับ ยิ่งรถยิ่งเก่านะครับ ยังไงก็ผุแน่นอน และที่สำคัญที่เจอบ่อยมากนะครับ เจอกับรถผมเองเลย รถสายจอดผุเยอะกว่ารถใช้งานทุกวันนะครับ ต่อมาขอบยางประตูต่างๆ รถ restore ก็ควรจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดถ้ามีงบประมาณเพียงพอ แต่ถ้ามีไม่เพียงพอขอบยางกระจกควรเปลี่ยนใหม่หมด แต่คิ้วยางต่างๆ ก็พิจารณา เป็นชิ้นไปละกันนะครับ อันนี้สำคัญเนาะและเพิ่มเติมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใคร จะ restore รถอ่ะ ผมแจ้งอย่างนี้ ผมอยากให้หาอู่เฉพาะทางนะครับ ยกเครื่องออก ยกภายในออกเหมือนกันเลยเหมือนทำสีนอกในเลยนะครับ ซึ่งเขาจะมีความละเอียดมากกว่าอู่สีอ่ะให้เขายกออกไว้ก่อนเลยนะครับ ค่าแรงก็จ่ายทางอู่นั้นไปก่อน แล้วก็ค่อยสไลด์รถไปนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจว่าช่างเฉพาะทางเนี่ยยังไงก็มีความละเอียดมากกว่าช่างที่อู่สีนะครับ ซึ่งบางอู่เนี่ยก็อาจจะแบบเป็นช่างที่แบบทำได้ทุกรุ่นก็จริง แต่ว่ายังไงผมก็มั่นใจว่ามันไม่เรียบร้อย 100% หรอกนะครับ และสิ่งสำคัญต่อมานะครับ ทำใจเรื่องของระยะเวลานะครับ ไม่มีรถ restore คันไหนนะครับสามารถทำได้กรอบในระยะเวลาที่กำหนดแน่นอนผมการันตีได้นะครับ เพราะรถที่ทำการ restore เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ80%เลยผมให้ rate นี้เลยนะครับ มักจะเจอปัญหาระหว่างทางเสมออาทิเช่น body ไม่สวยผุเยอะมั่งต้องหาหัวตัดต้องหาหลังคาตัดต้องหาโอ้ทำเยอะแยะมากมายนะครับหรือบางทีอาจจะต้องรออะไรอะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้ทำใจเรื่องของระยะเวลาไว้เลยนะครับ ถ้าอู่บอก 3 เดือนนะครับ ให้คูณ 2 ไปเลยนะครับผมให้เป็น guideline อย่างนี้ไปเลยเผื่อเขาไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับไหนๆเราก็รื้อรถมาขนาดนี้เราอยากให้ทำการเปลี่ยนน็อตถ้าเป็นไปได้นะ เปลี่ยนน็อตหรือชุบน็อตนะครับในจุดที่อับจุดที่อยู่ภายในนะครับ รวมถึงถ้าเรามีการรื้อช่วงล่างออกมานะครับ เราก็ควรจะทำสีช่วงล่างไปได้เลยนะครับ เพราะว่าไอ้พวกช่วงล่างแบบนี้เราไม่ได้รื้อกันบ่อยนะครับ ก็ควรจะพ่นให้มันสวยงามไปเลยทีเดียวนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้อยากจะฝากไว้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ให้นึกในใจไว้เสมอเลย ถูกและดีไม่มีในโลกนะครับ เพราะว่า ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับ ยิ่งเราไปคีปราคาให้กับอู่สีมากเท่าไหร่เนี่ย ผมเข้าใจว่าบางทีเนี่ยอู่ก็อาจจะมองว่ารถคันนี้กำไรน้อย ไม่ตั้งใจบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งการทำสีเนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ ศิลปะก็ต้องมาควบคู่กับหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ แต่ปัจจัยหลักๆคือเรื่องของเงินแล้วก็ประสิทธิภาพของตัวสีด้วยนะครับ สีเนี่ยถ้าเลือกได้จริงๆอะสีมันมีหลายเกรดหลายยี่ห้อละสมัยนี้นะครับ ผมก็ตามไม่ทันละ แต่พยายามเลือกให้เป็นสีเกรดอย่างดูป้องแลกเกอร์ก็เป็นแลกเกอร์นกแก้วไว้ก่อนนะครับ ซึ่งของพวกนี้เขามีเหตุและผลของเขานะครับ ราคาแพงจริง แพงตอนพ่น แต่ว่าระยะเวลายาวๆ ถ้าเราลองคำนวณดูแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะคุ้มกว่านะครับ ดีกว่าพ่นไปแป๊บเดียวใช้ได้ 2 ปีสีด้านอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะฝากทริคนี้ไว้นะครับ เป็นไกด์ให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างสำหรับคนที่ทำสีรถกำลังวางแผนทำสีรถนะครับผม บทสรุปนะครับ4อย่างนะครับ 1 คือเตรียมเงินไว้เกิน 50% เสมอนะครับ 2 คือถูกและดีไม่มีในโลกนะครับ 3 คือการทำสีถ้ายิ่ง restore แล้วนะครับ ไม่มีทางที่จะทำได้ตามกำหนดเวลานะครับ ของพวกนี้เป็นงานศิลปะเราต้องให้เวลาเผื่อเขานิดนึง และข้อที่ 4 ซึ่งผมมองว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุด การรื้อการประกอบขอให้เป็นช่างเฉพาะทางช่างตรงสาย ช่างที่มีความถนัดของแต่ละรุ่นรถนั้นนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe YouTube Channel ภูมิใจนำเสนอไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ